ครับบันทึกเอา ดอกบัว ในนาม ราบประเสริฐ เพิ่นเบิกบาน เบ่งบานได้ สวยงามในวันเสาร์ที่ สิบ มิถุนา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ขอบันทึกเอาไว้นะครับ ในวันเสาร์ สวยงามครับ เป็นบัวที่เลี้ยงไว้ที่หน้าบ้าน ที่เบ่งบานได้ สวยมากครับ ไม่ใช่สวยธรรมดานะ สวยมากเลยนะครับ หาไม่มีนะครับ บัวต้นนี้ ซื้อมาด้วยใจรัก จาก คุณพี่ ที่เพิ่นเพาะเลี้ยง ในราคา สองร้อยห้าสิบ บาท ขอ สองร้อย เพิ่นยังไม่ปล่อยนะ ว่าบ่ได้นะ ขอ สองร้อยห้าสิบ เถอะนะก็เลยต้องให้ ไม่งั้นไม่มาเห็น ไม่ได้มาเห็นความสวยงามของเปิ้นนะครับ สวยงามมากครับ บันทึกไว้นะครับ